ครับมาชม เทควันโดนะครับรอบชิงนะครับ รุ่นไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับน้องเทนนิสนะครับ อันนี้พักนะครับ วงพัฒนกิจของเราพบกับเดซี่โก ชิเรียสจากพม่านะครับ อันนี้กรรมการก็ลงสู่สนามแล้วนะครับ ตรวจความพร้อมนะครับ ของเรานั้นอยู่ในมุมน้ำเงินนะครับ ทดสอบนะครับทดสอบอุปกรณ์นะครับว่าเซ็นเซอร์ทำงานหรือเปล่านะครับ ลองเตะ ตรงลำตัวหมวกต่างๆ ปรากฏว่า ของเราครับ ขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ขึ้นก็ถือว่า พร้อมนะครับ อุปกรณ์พร้อมนะครับ นะครับยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มแล้วนะครับไทยเรานั้นได้เปรียบนะครับ น้องเทนนิสนี่สูงนะครับสูงกว่าแล้วก็ประสบการณ์ ก็เยอะกว่านะครับเอาละครับเริ่มนะครับ มาดูแต้มแรกจะเป็นของใครครับ นะครับ น้องเทนนิสของเรานะครับ พยายามเตะสูงนะครับ แล้วก็ยกเท้าบังเป็นจังหวะนะครับ ไปเรื่อยนะครับเป็นการป้องกันตนเองได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถีบไม่ยั้งเลยนะครับ โอ้โหโดนตัดแต้มครับผู้เล่นของทางเมียนมาตัวถลำออกจากสนามนะครับ เสียแต้มให้น้องทินโอ้เตะหัวลูกนี้นะครับได้มาสามแต้มแน่นอนครับ น่าจะขึ้นมานำสี่แล้วนะครับ ลูกนี้ก็ ออกตัวออกจากสนามอีกนะครับไทยมาเป็นห้าแต้มแล้วนะครับน้องเทนนิสขึ้นนำ นะครับ ลูกนี้นะครับทีบ อาศัยช่วงยาวกว่านะครับช่วงยาวกว่าก็หาจังหวะเข้า ผู้เล่นของพม่าก็นักกีฬาพม่าก็พยายามเข้าหานะครับแต่ว่า ตัวเตี้ยกว่าเข้าลำบากนะจังหวะนี้ก็ตัวถลำออกไปจากสนามอีกนะครับไทย ตอนนี้นำไปหกต่อศูนย์แล้วนะครับ ในยกแรกนะครับ
พยายามชกสวนมานะครับ ให้แยกก่อนครับก่อนกลับมาสู้กันใหม่ครับ
จะได้มาสักคะแนนไหมครับสำหรับเจสซี่นะครับของเมียนมานะครับ นี่ครับจังหวะเตะนะครับจะค้าง ขาไว้ป้องกันตนเองนะครับ โดนตัดแต้มอีกแล้วครับจังหวะนี้นะครับตัวออกจากสนามนะครับ ทีนี้ได้มาเป็นเจ็ดต่อศูนย์นะครับ อุ้ยถีบลูกนี้นะครับ ตัวหลุดออกไปจากสนามอีกแล้วนะครับโดนตัดแต้มให้ไทยอีกนะครับ น้องเทนนิสได้มาแปดแล้วนะครับ แปดต่อศูนย์นะครับ
เขาพยายามเข้าหาเรานะครับแต่เข้าไม่ถึงครับแล้วน้องเทนนิสเองก็พยายาม
ตรงนี้ก็ยัง
เปิดเกมบุกก่อนเลยนะครับ
นี่ครับ คุมนะครับคุมจังหวะได้ดีนะครับเทนนิส ช่วงยาวกว่านะครับประสบการณ์ดีกว่า นี่ครับ ได้อีกแล้วครับแต้มนี้นะครับได้ไหม นะครับยังยังยังนะครับ
ยาว
หมดนะครับยกแรกนะครับ
แต้ม
แรกนะครับพักนะครับ นะครับคุณพ่อก็มาเชียร์นะครับวันนี้ มานั่งเชียร์นะครับ
จากยกแรกนะ
มาครับยกที่สองเริ่มครับ มาส่งกำลังใจเชียร์น้องเทนนิสกันนะครับให้คว้าเหรียญทองเพิ่มให้กับทีมชาติไทยให้ได้นะครับ
ตัวเราไม่ได้เลยนะครับ
จังหวะนี้ขยับเข้าไปหานะครับ ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้นำอยู่สิบเอ็ดต่อศูนย์แล้วครับโอ้โหโดนหัวอีกแล้วครับตรงนี้ได้มาอีกสามแต้มครับเป็นสิบสี่ต่อศูนย์เตะหัวได้ครับดูนี่
พอจะเข้ามาก็กลายเป็นว่า
อืม สุดยอดมาก
ไม่ได้นะครับ
นะครับขายาวนะครับจังหวะ เหวี่ยงขานี่ทำได้ดีนะครับแล้วก็ทำได้สูงด้วยนะครับ น้องเทนนิสของเรา นะครับพยายามนะเตะดีดขาสองจังหวะยังง้างไว้อยู่ข้างบนนะครับ โดนอีกหรือเปล่าเขาจังหวะนี้ ยังไม่ชัดเจนครับยังไม่ชัดเจน เอาละครับ บุกต่อครับเทนนิส ขึ้นมาเป็นสิบหกแล้วครับได้มาอีกสองแต้มติดต่อกันเลยนะครับ จะขอคืนสักแต้มได้ไหมนะครับ เจ็ดสี่
พยายามขาเดียบนะครับ ตอนนี้เองก็
นะครับ
ดีด้วยนะครับและมีจังหวะจะดักกลับแบบนี้ครับ
ยังนำอยู่นะครับสิบหกต่อศูนย์แต้มนะครับทีนี้โอ้โหดูนี้ ตัวกระเด็นออกจากสนามน่าจะโดนตัดแต้มนะครับนานนะฮะไทยได้อีกแล้วครับ ทีนี้เพิ่มมาเป็นสิบเจ็ดต่อศูนย์ครับ
จังหวะนี้ลงนอกสนามแล้วแต้มเป็นของ เจ็ดศูนย์แล้วนะครับ
อืมตรงนี้ดักจังหวะถีบได้ดีครับ แต่ยังไม่เป็นแต้มนะครับ เอาละครับลูกนี้ตัวหลุดออกไปหรือเปล่า หลุดอีกแล้วฮะได้มาเป็นสิบแปดต่อศูนย์นะครับน้องเทนนิส โอ้โหได้จากจังหวะที่ตัวผู้เล่นของเมียนมาเนี่ย หลุดออกนอกสนามเนี่ยหลายแต้มแล้วนะครับ
คือเราไม่ถอยนะครับเราเดินเข้าหาเขาเพื่อ
หมดเวลานะครับในยกที่สองครับ ไปพักครับ ยกสามมาครับ ยกสามมานะครับ ก็น่าประคองตัวเข้าป้ายได้สบายครับเพราะว่านำห่างเหลือเกินนะครับตอนนี้ สิบแปดต่อศูนย์ มาลุ้นว่านักกีฬาเมียนมานั้นจะทำคะแนนได้ไหมนะครับ จ้องจ้องมองมองกันหาจังหวะใครทำก่อนนะครับ ของเราที่ขายาวเขาได้เปรียบกับเทควันโดขายาวนี่ฮะ เตะได้แล้วครับได้มาอีกสอง ยี่สิบสี่ศูนย์ละ
สี่แล้วครับ คือจะเข้าทำก็ต้องคิดนะครับเพราะว่าโดนสวนแต่ละครั้งนี่เป็นแต้มทุกทีนะครับ ครับผู้ตัดสินต้องเตือนให้เข้าทำกันหน่อยครับ
เอาใจช่วยทางเมียนมานะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับว่าน้อง
ป้องกันตัวครับ
เทนนิสนั้นจะทำคะแนนนี้ออกไปอีกได้ไหมนะครับ
ก็เดซี่ก็คงอยากจะขอคะแนนสักคะแนนสองคะแนนครับจากเรานะครับ ตีไข่ให้แตกหน่อยครับ จะเข้าจังหวะไหนเท่านั้นเองครับตอนนี้
นะครับ ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับตอนนี้
คะแนนของเราที่ขยับไปครับ
ก็คงจะเหนื่อยกันทั้งคู่อ้าวได้มาอีกสองแต้มครับทีนี้เป็นยี่สิบหกต่อศูนย์ครับ
ลงมาก็ถอย
น่าจะเป็นจังหวะเตะโดนหน้าอกครับเมื่อกี้นะครับเซ็นเซอร์ทำงานครับ เอาครับยังตวัดจะขึ้นบนอยู่นะครับ
เท้ากันไว้นะครับ
ดูครับจ้องจ้องเหมือนจะเตะบนจะเอาสักสามแต้มบนนะครับ
ป้องกันตัวดีครับ ก็หาจังหวะทำแต้ม
เอาละครับจังหวะนี้
ต่อนะครับ
จะได้ไหมครับน้องเทนนิส
พยายามสุดๆเลยครับดาซี่เอสโอนะครับก็ไม่รู้จะเข้าทางไหนเหมือนกันนะครับ
โอ้ยจังหวะนี้เหยียบเข้าที่หน้าที่หัวเลยครับเตะที่หัว ได้ไหมครับ
วินาที
นี่ครับได้แล้วครับสามแต้มเป็นยี่สิบเก้าต่อศูนย์ครับ จังหวะนี้นะครับ
เกี่ยวสักครู่นี้ครับได้อีกสามแต้ม คงไม่เอาแล้วว่า
ขายาวกว่าชัดเจนหมดเวลาการแข่งขันครับปรากฏว่าน้องเทนนิสเก็บเหรียญทองเพื่อไปกับไทยได้นะครับชนะ เจสซี่นะครับ
มาไป
ของ เมียนมาไปยี่สิบเก้าต่อศูนย์นะครับ
ก่อนครับ
ก็เป็นความชื่นมื่นปีติให้คนไทยครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม